อันนี้เราคุยเรื่องฟังก์ชันผกผัน ชื่อภาษาไทยชื่อว่าฟังก์ชันผกผัน ภาษาอังกฤษชื่อว่า inverse function อ่ะอ่ะกลับมาละอ่ะ inverse function นะฮะ อันนี้เวลาสะกดฟังก์ชันเนี่ยสังเกตนิดนึงนะ for ไม้หันอากาศงองูกอไก่การันนะฮะ แล้วก็ชอช้างไม้หันอากาศนอหนูนะ อ่านว่าฟังก์ชัน <laughs> นะฮะ ฟังก์ชัน อืม ให้ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันใดๆ ถ้าสลับตำแหน่งระหว่างสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังครับ สมาชิกตัวหน้าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโดเมน โอเคไหมอ่าตรงนี้อาจจะวงไว้แล้วเขียนว่าโดเมนนะ ส่วนสมาชิกตัวหลังเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า range นะครับ เขาบอกว่าให้สลับตำแหน่งเนี่ยของทุกๆคู่อันดับนะ ของฟังก์ชัน f เนี่ยเราจะได้ฟังก์ชันใหม่เราเรียกฟังก์ชันนั้นว่า inverse ของฟังก์ชันครับ เขียนแทนด้วย f แล้วก็ยกกำลังลบหนึ่งฮะ f ยกกำลังลบหนึ่งเรียกว่า f inverse นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยอาจเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันก็ได้ ตรงนี้อยากให้ขีดเส้นไว้ครับ อาจเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันก็ได้นะฮะเอาล่ะ กรณีที่มันเป็นฟังก์ชันนะพี่เขียนให้ คือ กรณีที่เป็นฟังก์ชัน คือกรณีที่มันเป็นฟังก์ชันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะอืมหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ x มี y x มี y หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ส่วนกรณีที่มันไม่เป็นฟังก์ชันเนี่ยนะฮะกรณีที่มันไม่เป็นฟังก์ชันเนี่ยก็คือประเภท เราเคยเรียนนิยามเราจำได้ไหมว่านิยามของฟังก์ชันเนี่ยคือ x ห้ามหลายใจถูกป่ะนะฮะแต่ว่าบางทีเราเจอ x เนี่ยที่มันไม่ได้หลายใจหรอก แต่ว่า y หลายใจครับ เช่นสามคู่ห้านะฮะแล้วก็สองก็คู่ห้าด้วย เห็นไหมกรณีนี้เนี่ยจะเห็นว่าห้าเนี่ยซึ่งเป็นค่า y เนี่ยมันคู่ทั้งสามแล้วมันก็คู่ทั้งสองเห็นไหมฮะอย่างนี้เรียกว่า y หลายใจ พอพี่จับสลับ x เป็น y อ่ะพี่ทำ inverse ของมันอ่ะสมมุติว่า f เป็นอันนี้แล้วก็ f inverse เนี่ยมันก็เท่ากับจะกลายเป็นห้าคู่สามแล้วก็จะกลายเป็นห้าคู่สองไอ้สีแดงตรงเนี้ยห้าคู่สามกับห้าคู่สองเนี่ยจะไม่เป็นฟังก์ชันครับ จะไม่เป็นฟังก์ชันโอเคไหมนี่คือคำอธิบายสองบรรทัดสามบรรทัดเนี่ยนะ คือ inverse function บางอันเนี่ยเป็นฟังก์ชันบางอันไม่เป็นฟังก์ชันขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งมันก็เป็นฟังก์ชันแน่ๆ แต่ถ้ามันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยบางทีมันจะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับโอเคไหมสัญลักษณ์ก็เขียน f แล้วก็ยกกำลังลบหนึ่งนะฮะ เอาล่ะ ทีนี้ถ้า inverse ของฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันเนี่ย เราเรียกไอ้ฟังก์ชันนั้นว่าฟังก์ชันผกผันครับ หรือว่า inverse function ครับผม ทฤษฎีบทฮะ ให้ f เป็นฟังก์ชัน แล้วก็ f มีฟังก์ชันผกผัน ก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งครับผม เห็นไหมก็ตรงกับที่พี่อธิบายนะ เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ฟังก์ชัน f เนี่ยมีฟังก์ชันผกผันก็คือมี f inverse f ยกกำลังลบหนึ่งนะฮะ เป็นฟังก์ชันเนี่ย เราจะได้ว่าโดเมนของ f ยกกำลังลบหนึ่งคือ range ฮะ คือมันสลับที่ x กับ y ไง มันสลับโดเมนกับ range นะฮะ แล้วก็ range ของ f ยกกำลังลบหนึ่งคือโดเมนของ f ครับผม คือสลับที่ fy เพราะนั้นสามารถเขียนอย่างนี้ได้ครับ เขียนอย่างนี้ได้ น้องอ่านประโยคนี้เข้าใจไหม
เข้าใจ
อืม นะฮะ เขียนอย่างนี้ได้ ก็คือคู่อันดับ x y เนี่ย เป็นสมาชิกของฟังก์ชันใช่ป่ะ ก็ต่อเมื่อคู่อันดับ y x ก็คือสลับที่ x y อ่ะนะครับ เป็นสมาชิกของฟังก์ชัน inverse ครับผม หรือพูดง่ายๆนะบรรทัดนี้ inverse ก็คือฟังก์ชันที่สลับที่โดเมนกับ range โอเค x กับ y สลับที่กันนะ นะฮะ นั่นคือเมื่อก่อนเนี่ย y เท่ากับ fx นะครับ ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ f inverse y ครับผม คือสลับที่ x y นะ สลับที่ x y ตรงไหนที่เคยเป็น y ให้ใส่เป็น x ตรงไหนที่เคยเป็น x ให้ใส่เป็น y เท่านั้นเอง นี่คือความหมายของคำว่า inverse นะครับ ดังนั้นสำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมนเนี่ย ถ้า y เท่ากับ fx แล้วเนี่ย จะได้ inverse function ก็คือ f inverse y เท่ากับ x ครับผม อืม นะฮะ เขียนอย่างนี้แล้วจะดูแปลกๆนิดหน่อยนะ <laughs> ก็คือ บรรทัดเนี้ยพี่อธิบายเพิ่มดีกว่าคือนิยามก็ส่วนของนิยามนะ แต่ว่าบรรทัดนี้มันอธิบายเพิ่มได้อย่างนี้ฮะ ลองดูนะเอ่อ y เท่ากับ fx อย่างนี้นะครับ y เท่ากับ fx นะ ถ้าพี่จะใส่ inverse เข้าไปทั้งสองข้าง เพราะนั้นพี่ก็จะได้ f inverse ของ y เท่ากับ f inverse fx ครับผม ทันไหม
อ่าฮะ
อ่า แล้ว f inverse กับ f มันก็ตัดทิ้งกันไป หัว หัว เพราะนั้นบรรทัดที่สามพี่ก็เลยได้ f inverse ของ y มีค่าเท่ากับ x นั่นเอง นะฮะ คือจะอธิบายด้วยวิธีการเขียนแจก inverse เข้าไปสองข้าง หรือจะอธิบายด้วยนิยามบรรทัดข้างบนก็ได้ทั้งคู่ โอเคไหมโอเคไหมพี่บอกทั้งสองวิธีนะครับเดี๋ยวลองไปเรียนที่โรงเรียนนะ จุดเนี้ยลองสังเกตว่าครูเขาจะอธิบายด้วยวิธีไหนนะดูต่อ เพราะนั้นมันก็จะทำให้ x เนี่ยเท่ากับ f inverse ของ y แล้วก็เท่ากับ f inverse ของ fx เพราะว่า fx คือ y โอเคไหมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราเรียนอ่ะเราเห็นค่า y เราจะแทนด้วย fx ถูกปะอ่านะฮะดังนั้นตรงนี้ก็คือความหมายที่พี่อธิบายว่า inverse เจอฟังก์ชันมันก็ถอดก็เลยเหลือ x อย่างเดียวนะก็คือสีแดงที่พี่อธิบายตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ y เท่ากับ fx แล้วก็เท่ากับ f แล้วก็ f inverse ของ y <laughs> ทำให้วุ่นวายไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะก็ค่อยๆแกะออกมานะครับทีนี้การหากราฟของฟังก์ชันผกผันเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกับการหากราฟของความสัมพันธ์ผกผันฮะคือการเขียนภาพสะท้อนข้ามเส้นตรง y เท่ากับ x ครับทีนี้น้องช่วยบอกพี่หน่อยว่าเส้นตรง y เท่ากับ x คืออะไรฮะสมมุติอันนี้เป็นคู่อันดับเป็นตาราง x กับ y พิกัดฉาก x กับ y เส้นตรง y เท่ากับ x คือเส้นไหนฮะ
เส้นตรง y เท่ากับ x ก็คือตรงกลาง
ตรงกลางก็คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นสอง x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งแล้วก็ขีดถูกปะ
ใช่
เส้นนี้นะครับเวลาที่คิด inverse เนี่ยถ้ามันเป็นกระดาษถ้ามันเป็นกระดาษให้เราลากเส้นตรงกลางแล้วก็พับกระดาษเลยครับพับกระดาษเข้ามาพัวอย่างเงี้ยแล้วก็ดูว่ามันซ้อนตรงไหนอะตรงนั้นนะคือ inverse นึกออกไหมเคยเคยเล่นผีเสื้อไหมเออ
ครับเคยครับเคย
เคยใช่ป่ะที่เอากระดาษแล้วเอาสีหยอดเข้าไปอ่ะสีหยอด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 แล้วก็พับกระดาษแล้วก็เอาไม้บรรทัดรูดอ่ะมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างผีเสื้ออะไรเงี้ยอืมอ่ะแนวแนวนั้นแหละนะฮะก็คือเอาแกนเนี้ย x เท่ากับ y เนี่ยเป็นแกนสมมาตรเออใช่ละใช้คำนี้ใช้คำว่าแกนสมมาตรนะฮะแล้วก็พับเข้าไปอีกข้างหนึ่งนั่นแหละคือ inverse นะครับคือ inverse โอเคพอนั้นเรามาดูตัวอย่างกันครับ